อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โดยคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ ซึ่งในวันนี้คุณครูจะพาพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่อง การเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ จะเป็นคาบที่สองแล้วนะคะในวันนี้ อ่า ซึ่งจะต่อจากคาบที่แล้วนะคะ ในคาบที่แล้วคุณครูได้อธิบายไปแล้วเกี่ยวกับวิธีการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบว่าเป็นยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบกันต่อนะคะ อ่า ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะโดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือนักเรียนสามารถที่จะเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบจากข้อมูลที่ครูกำหนดให้ได้นั่นเอง และเรามาทบทวนกันสักนิดนะคะว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั้นเป็นอย่างไรแล้ว ก็คือจะเป็นการนำเสนอข้อมูลเรื่องเดียวกันนั่นเอง ตั้งแต่ชุดข้อมูลก็คือสองชุดขึ้นไปโดยในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบจะต้องมีการกำหนดสัญลักษณ์ด้วย ก็คือเพื่อแสดงข้อมูลของแต่ละชุด และนี่ก็เป็นตัวอย่างของคาบที่แล้วนะคะ ก็คือจากข้อมูลที่ครูกำหนดมาให้ก็คือจะเป็นข้อมูลของอะไรคะ จำนวนนักเรียนชายและนักเรียนหญิงที่เข้าใช้ห้องสมุดโรงเรียน เอ ดี ซี ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใช่ไหมคะ และนำมาเขียนเป็นแผนภูมิแท่งได้ดังนี้ โดยในตัวแผนภูมิแท่งจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวครูมาทบทวนอีกนิดนึงนะคะ ก็คืออันดับแรกเลยเราต้องเขียนชื่อแผนภูมิกำหนดชื่อแผนภูมิตั้งไว้ แล้วจากนั้นก็เขียนเส้นแสดงจำนวนและเส้นแสดงรายการนะคะ โดยตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นตัวแผนภูมิ ซึ่งจะเป็นข้อมูลที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะคะ และตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์แสดงของข้อมูลแต่ละชุด โดยมีข้อมูลของนักเรียนชายและนักเรียนหญิง อ่าและตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นเส้นแสดงจำนวนอ่าเส้นแสดงจำนวนจะต้องมีหัวลูกศร ส่วนเส้นแสดงรายการที่เป็นเดือนนั้นไม่ต้องมีหัวลูก ลูกศรนะคะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นข้อมูลแต่ละรายการเส้นนี้ไม่ต้องมีหัวลูกศรนั่นเอง อ่าสำหรับทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็น องค์ประกอบของตัวแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นเองนะคะอาจจะสังเกตได้ว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนี้ ตัวที่เป็นตัวแผนภูมินั้น แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉาก แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราก็คือจะมี สองแท่งด้วยกัน ถ้าสองแท่งอยู่ชิดติดกันแบบนี้แปลว่าข้อมูลก็คือมีสองชุดด้วยกันนะคะ ถ้าข้อมูลมีสามชุดก็จะต้องมี แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากสามแท่งอ่าโอเคนะคะสำหรับนี้ก็คือ เป็นการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบที่มีการย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนด้วยอาจจะสังเกตเห็นได้ว่ามีเส้นอะไรคะ นี้ก็คือเส้น เส้นหยักนั่นเอง และครูจะให้เราดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบโดยตัวอย่างที่หนึ่งพิจารณาจากข้อมูลต่อไปนี้ ข้อมูลมีอยู่ว่าก็คือจำนวนนักเรียน จำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก โรงเรียนดุสิตาที่ไม่มาเรียนในวันที่สองมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยมีชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ข้อมูล ให้มาในรูปแบบของตารางตรงนี้จำนวนนักเรียนก็คือแบ่งเป็นนักเรียนชายกับนักเรียน นักเรียนชายกับนักเรียนหญิงนั่นเองอ่าแสดงว่าจากข้อมูลนี้ก็คือมีข้อมูลสองชุดนั่นเองก็คือแบ่งเป็นนักเรียนชายและนักเรียนหญิงอ่าเดี๋ยวเราเอาข้อมูลจากตรงนี้เอาไปเขียนแผนภูมิแท่งนะคะได้อย่างไรอ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ และในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ อันดับแรกเลยให้เราเขียนชื่อแผนภูมิขึ้นมาก่อนอตั้งชื่อแผนภูมินะคะ โดยดูจากไหนก็คือดูจากหัวข้อ ของข้อมูลที่กำหนดให้มาอันนี้ก็คือเป็นจำนวนนักเรียนชั้นป หนึ่ง ถึงป หก โรงเรียนดุสิตาที่ไม่มาเรียนในวันที่สองมกราคม พศสองพันห้า ร้อยหกสิบสอง อ่า หัวข้อมักจะเป็นก็คือบอกว่าเป็นเรื่องอะไรเวลาใดนั่นเอง อ่า ดังนั้นเราก็เขียนให้หมดเลยนะคะ หลังจากนั้นเขียนอะไรต่อ อ่า เขียนเส้น ลากเส้นขึ้นมาในแนวตั้งนะคะ ก็คือครูจะให้เป็นเส้นแสดงจำนวน ก็คือเป็นจำนวนของอะไรตรงนี้ ก็คือจำนวนคนนั่นเอง และลากเส้นในแนวนอน ก็คือให้เป็นข้อมูลของแต่ละรายการ ก็คือจะเป็นชั้น ตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ถึงป หก นะคะ ทีนี้กำหนด กำหนดข้อมูลแต่ละชุด โดยเป็นสัญลักษณ์ นักเรียนชายเป็นสัญลักษณ์แท่งสีฟ้า และนักเรียนหญิงเป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นให้เรามาแบ่งช่วง บนเส้นแสดงจำนวนก็คือโดยให้แต่ละช่วงนั้นมีความกว้างเท่าๆกัน และจากนั้นก็กำหนดตัวเลขบนเส้นแสดงจำนวน เวลากำหนดเริ่มต้นจากศูนย์ และเราก็ดูว่าตัวเลขของเราก็คือข้อมูลที่เป็นตัวเลขชายกับหญิงนั้น ตัวเลขเป็นแบบไหนนะคะ และเราก็ต้อง ดูความเหมาะสมในการแบ่งด้วยนะคะ ว่าเออจะให้แต่ละช่วงนั้น ห่างกันช่วงละเท่าไหร่ดีนะคะ โดยดูข้อมูล ของเราสูงสุดในตารางก็คืออยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ก็คือ สิบสี่ คนนั่นเองนะคะ อ่า สิบสี่ คน ดังนั้น ครูอาจจะแบ่งตรงนี้แบ่งเป็นช่วงละ สอง สอง นะคะ ก็คือจาก สอง เป็น สี่ สี่ เป็น หก ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ สอง นะคะ อ่า บางคนอาจจะไม่ทำเป็น สอง หรือ สี่ หรือ หก ก็ได้ อ่า แล้วแต่นะคะ ตรงนี้อาจจะทำเป็น สาม แล้วก็ หก เก้า อ่า แบบนี้ก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้ครูจะลองยกตัวอย่างให้ดูว่า อ่า สิ่งที่สำคัญเลยในการแบ่ง ช่วงก็คือตัวเลขนี้ต้องมีความห่างเท่าๆกัน ก็คือถ้าเพิ่มขึ้นทีละสองก็ต้องสอง สอง สอง ไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เช่นจาก สอง เป็น สี่ สี่ เป็น หก อ่า ถ้าบางคนจะทำเป็น ห้า ก็ได้ จาก ห้า เพิ่มทีละห้าก็จะอาจจะเป็น ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ อ่า อันนี้แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ หลังจากนั้น อ่า ให้เราเขียนข้อมูลของแต่ละรายการก็คือเป็นชั้นป หนึ่ง ถึงป หก ตรงนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะ นักเรียนก็ต้องแบ่ง ให้มีความห่างเท่าๆกันด้วย เพื่อที่เวลาเขียนแผนภูมิแท่งสี่เหลี่ยม อ่า เราควรเขียนให้มีความกว้างของ แท่งสี่เหลี่ยม ก็ต้องเท่ากัน อ่า ช่องแต่ละช่องก็ควรที่จะมีระยะห่างที่เท่ากันด้วย อ่าและลำดับถัดไปนะคะก็เขียนตัวแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากตามข้อมูลที่กำหนดมาให้ในตารางนะคะอ่าโดยที่ว่านักเรียนชายอ่าก็ดูของชั้นป หนึ่ง นักเรียนชายคือ สิบสี่ คนเราก็ลากขึ้นไป ให้มีความสูงจนถึงตัวเลข สิบสี่ บนเส้นแสดงจำนวนนะคะ และนักเรียนหญิงของชั้นป หนึ่ง ก็คือ สิบสอง คนอาจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครูลากขึ้นไปจนถึง สิบสี่ นะคะ และนักเรียนหญิงคือ สิบสอง นั่นเองอ่าดังนั้นหลังจากนั้นอ่าถัดไปแล้วก็ทำของป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ทำให้เสร็จให้ครบทุกข้อมูลนะคะอ่าลากขึ้นไปเลย ป สอง ป สาม ป สี่ ตามด้วย ป ห้า อ่าและตามด้วยของ ป หก นั่นเองนะคะอ่าจะเห็นได้ว่าพอลากเสร็จหมดแล้วอ่าสำรวจดูว่าองค์ประกอบ ของแผนภูมิ แท่งอ่าครบหรือยังนะคะ มีชื่อ มี การกำหนดสัญลักษณ์แล้วอ่าแล้วก็ส่วนตัวแผนภูมิอ่ามีเส้นแสดงจำนวน มีเส้นแสดงรายการข้อมูล แต่ละรายการตัวเลขนะคะบนเส้นแสดงจำนวน และหลังจากนั้นก็ข้อมูลของ นักเรียนชายและนักเรียนหญิงตามแต่ละชั้นอ่าเอาเป็นว่าเสร็จสมบูรณ์นะคะสำหรับการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบ เปรียบเทียบนะคะ และมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวอย่างที่สอง โดยพิจารณาจากข้อมูลต่อไปนี้คุณครูมีข้อมูลมาให้คือ เกี่ยวกับอะไรคะ น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่าซึ่ง น้ำหนักเฉลี่ยนี้ก็คือมีหน่วยเป็นกิโลกรัม และน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียน นักเรียนมีอะไรบ้าง มีนักเรียนหญิงกับนักเรียนชาย โดยอายุเป็น อะไรคะ เป็นปีตั้งแต่ หก ปีถึง สิบเอ็ด ปีนั่นเองอ่า จากข้อมูลนี้เราสามารถนำไปเขียนเป็นแผนภูมิแท่งอ่าอันดับแรกเลยให้เขียนชื่อของตัวแผนภูมิขึ้นมันก่อนนะคะกำหนดชื่อของแผนภูมิโดยดูจากหัวข้อคือ น้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่งอ่าจากนั้นก็ ลากเส้นในแนวตั้งนะคะอ่าโดยตัวอย่างนี้ครูจะใช้เส้นหยักด้วยนะคะ ก็คือเพื่อย่นระยะของเส้นแสดงจำนวนก็คือ เราจะมีการ อะไรคะย่น ระยะก็คือไม่แสดงข้อมูลในช่วงนั้นนะคะ เราดูจากถ้าเราสังเกตจากข้อมูลในตาราง ก็คือที่เป็นน้ำหนักเฉลี่ยของนักเรียนหญิงกับชาย ข้อมูลต่ำสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ ตัวเลขต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ก็คือ ยี่สิบสี่ นั่นเองอ่าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะใช้ เส้นหยักนี้ย่นระยะยังไงนะคะหลังจากนั้น ให้เราลากเส้นในแนวนอนก็คือให้เป็นอายุ ลำดับถัดไปก็กำหนด สัญลักษณ์ของข้อมูล ก็คือสีฟ้านักเรียนหญิง สีน้ำเงินนักเรียนชาย หลังจากนั้นแบ่งตัวเลขนะคะ แบ่งตัวเลขบนเส้นแสดงจำนวนก็คือครูจะเริ่มจากศูนย์และจะข้ามข้อมูลในช่วงนี้ก็คือตัวเลขตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบห้า ก็คือแต่จะไปเริ่มแสดงที่เท่าไหร่คะ ยี่ ยี่สิบ อ่ะ เพราะข้อมูลต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นครูจะเริ่มก็คือที่ ยี่สิบ และแบ่งขึ้นไปเป็น เพิ่มขึ้นทีละ ห้า นั่นเอง ก็คือจาก ยี่สิบ ก็ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า สี่สิบ และ สี่สิบห้า อาจจะเห็นว่าข้อมูลในตารางสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้นอ่าน่าจะได้แล้วก็คือ แบ่ง แบ่งช่วงอ่าอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ห้าสิบ ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลย แต่ไม่ต้องทำเยอะจนเกินไปนะคะ ให้เราดูข้อมูลสูงสุดในตารางด้วยว่าข้อมูลสูงสุดอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ หลังจากนั้นเขียน ข้อมูลแต่ละรายการคือ หก ปีถึง สิบเอ็ด ปีและลำดับถัดไปเราก็ลาก แผ่นลากตัวที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นไปนะคะ ให้มีความสูงตรงกับ ตัวเลขที่กำหนดบนเส้นแสดงจำนวนโดยหกปีนักเรียนหญิง ยี่สิบสี่ คนนั่นเองยี่สิบสี่ คนนะคะ ประมาณนี้ และสำหรับนักเรียนชายก็คือ ยี่สิบห้า คนตรงกับตัวเลขที่ เขียนไว้บนเส้นแสดงจำนวนนะคะ ถ้าหากว่าเราลากขึ้นลาก ตัวที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้ว ถ้าดูตัวเลขบนเส้นแสดงจำนวนชัดเจนสามารถที่จะอ่านได้ เราก็ไม่จำเป็นต้องเขียนตัวเลขกำกับ บนแท่งสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะ นอกจากว่าตัวเลขที่มีความละเอียดมากอ่า เราอาจจะต้องมีการกำหนดด้วย เพราะบางทีเราดูเราดูตัวที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากว่าอ่า ข้อมูลคือเท่าไหร่ไม่ออกนะคะ ก็คือจะเป็นการประมาณนะคะ เนื่องจากตัวเลขมีละเอียดละเอียดมากแบบนั้น เราอาจจะต้องมีการกำหนดตัวเลขด้วยบนแท่งสี่เหลี่ยมนะคะ แต่อันนี้ไม่จำเป็นต้องกำหนดก็ได้ เจ็ด ปี อ่าและถัดไปก็ทำให้ครบเลยนะคะ แปด ปี เก้า ปี อ่าและ สิบ ปีนะคะอ่าและ สิบเอ็ด ปีสุดท้าย ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะในการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบจากข้อมูลที่กำหนดมาให้ และมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะเป็นตัวอย่างสุดท้ายในคาบนี้นะคะที่ครูจะอธิบายก็คือตัวอย่างที่สามพิจารณาข้อมูลต่อไปนี้ จำนวนประชากรอายุสิบปี ในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะคะคำว่าในเขตปริมณฑลก็คือจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครนั่นเองนะคะมีจังหวัดอะไรบ้างก็คือนนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นครปฐม และฉะเชิงเทรานั่นเองอ่าโดยจำนวนประชากรอายุสิบปีก็คือมีชายกับหญิงอ่าชายก็ตามข้อมูลที่ให้มาแล้วก็หญิงนะคะอ่า เอาข้อมูลเหล่านี้ไปเขียนเป็นแผนภูมิแท่งอ่าอันดับแรกเลยเหมือนเดิมนะคะ กำหนดชื่อแผนภูมิขึ้นมาก่อนอ่าก็คือจำนวนประชากรอายุสิบปีในเขตปริมณฑลของกรุงเทพมหานคร หลังจากนั้นอ่าลากเส้นในแนวตั้งก็คือให้เป็นจำนวน ของข้อมูลก็คือเป็นจำนวนคนนั่นเอง และลากเส้นในแนวนอนก็คือจะเป็นข้อมูลแต่ละรายการก็คือเป็นจังหวัดนะคะ จังหวัดก็คือมีจังหวัดอ่าตั้งแต่นนทบุรีจะ ปทุมธานีไปถึงฉะเชิงเทรานั่นเอง ลำดับถัดไปเราก็ต้องกำหนดชุดข้อมูล เพราะชุดข้อมูลมีสองชุดนั่นเองก็คือชายกับหญิง โดยหญิงให้เป็นสีฟ้าและชายให้เป็นสีชม ชมพู ลำดับถัดไปครูจะใช้เส้นหยักนะคะ อันนี้ก็คือเนื่องจากว่าข้อมูล มันมีอะไรคะ มีตัวเลขที่ปริมาณมากนั่นเองนะคะ ดังนั้นครูจะเริ่มจากศูนย์และใช้เส้นหยักเพื่อย่นระยะโดยข้ามข้อมูล ข้ามตัวเลขที่เป็นอ่า หนึ่งพัน สองพัน นะคะ แต่จะเริ่มแสดงที่ สามพัน ขึ้นไป เนื่องจากข้อมูลในตารางของเราก็คือตัวเลขต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สามพัน นั่นเอง ก็คือ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นครูก็จะเริ่มแสดงที่ สามพัน และแบ่งให้แต่ละช่วงห่างกันก็คือ หนึ่งพัน นะคะ จาก สามพัน เป็น สี่พัน สี่พัน เป็น ห้าพัน ตรงนี้สิ่งที่สำคัญเลย ถ้าเราแบ่งให้ห่างกันช่วงละ หนึ่งพัน ก็คือแต่ละช่วงก็ต้อง ห่างกันเท่าๆกันนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งพัน นั่นเอง ก็คือ สามพัน เป็น สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน และลำดับถัดไปก็คือเขียนข้อมูลของจังหวัดนะคะทั้งหมดมีหกจังหวัดด้วยกัน ลำดับถัดไปก็เขียนข้อมูลนะคะที่เป็นนักเรียนหญิงเอ่อที่เป็นจำนวนประชากรหญิงกับชายนั่นเอง โดยของจังหวัดนนทบุรีมีนักเรียนมีประชากร ชายคือ หกพันเก้าร้อยสิบสี่ นะคะ และหญิงคือ หกพันสามร้อยแปดสิบสอง อาจจะเห็นได้ว่า ถ้า เราลากแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากขึ้นไปแล้วนะคะ ถ้าเราดูเวลาอ่าน ก็คือเราไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันคือ หกพันเก้าร้อย หรือว่า หกพันเก้าร้อย เท่าไหร่ ดังนั้น ถ้าเป็นข้อมูลที่มีความละเอียดแบบนี้นะคะ เราจะต้องมีการกำหนดตัวเลขบนแท่งสี่เหลี่ยมไว้ด้วย เพื่อข้อมูลที่จะได้ชัดเจนนะคะ บางทีเราอ่านว่าตัวเลขบนเส้นแสดงจำนวนเนื่องจากว่าไม่ได้แสดงละเอียดนะคะ ก็คือแค่แสดง หกพัน เจ็ดพัน แบบนี้ ดังนั้นเราต้องมีการกำหนดตัวเลขไว้ด้วยนะคะ และลำดับถัดไปของจังหวัดปทุมธานี สมุทรปราการ ตามด้วยสมุทรสาคร นครปฐม และสุดท้ายฉะเชิงเทรานั่นเองนะคะ อ่าโอเคนะคะสำหรับการเขียนแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ในการเขียน ให้เราเขียนให้ครบทุกองค์ประกอบนะคะสำหรับการเขียน แผนภูมิแท่งนะคะครูก็จะมีตัวอย่างทั้งหมดด้วยกันสามตัวอย่างเท่านี้นะคะ และครูก็จะขอจบเนื้อหาการเรียนการสอนในคาบนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ และเรามาเจอกันใหม่ในคาบหน้ากันต่อนะคะ สำหรับคาบนี้ สวัสดีค่ะ วัสสลาม